นี่คุณ คิดให้ดีๆนะ จะลงทุนอะไรอ่ะ ยังพอมีเวลาอยู่
ก็แค่เกมเศรษฐีเปล่าวะ
คนมันมีอะไรต้องทำหลายอย่างในชีวิตอ่ะ โอ้ ปวดหัวเลย
จริงจังไปเปล่าวะ
จะลงทุนอะไรทั้งทีอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาคิด
เฮ้ย สวัสดีวัยรุ่น โอ้โห บอย เดี๋ยวเดี๋ยวติดด่วนทำไมเนี่ย ว่าแต่คุยเรื่องอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ก็ไอ้บอยอะเรื่องเยอะคิดแยะแต่ไม่ได้เรื่องสักเรื่อง
โอ้ยบอยเพื่อนจะบอกให้นะ ว่าในชีวิตเราอะอะไรก็ทำได้ แต่ต้องมีการวางแผนเว้ย
นั่นไง แล้วมันวางแผนยังไงครับเพื่อน
เราคิดไว้แล้วว่ามีสิบอย่าง ที่เราจะทำก่อนตาย
มันมีอะไรบ้าง
อยากรู้ป่ะอยากรู้ป่ะเออวันนี้เลย
อยากรู้
จัดไป
หนึ่ง เทศกาลปลามะเขือเทศที่สเปน สอง ขับรถถังที่อิหร่าน สาม ไปดูทูมอร์โลแลนด์ สี่ ดำน้ำดูฉลามวาฬว้าว ห้า ดูลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ วี ไอ พี Box หก กระโดดร่มจากตึกที่สูงที่สุด เจ็ด จิบกาแฟที่อเมซอน
ในปั๊มเหรอ
ไม่ใช่ในป่าอเมซอนเลย
อ๋อ
แปด ขับรถ เอฟ วัน เก้า ซื้อบ้านริมทะเลให้พ่อกับแม่
เฮ้ยทำไมนับได้แค่เก้าอย่างเองวะ
เออ แล้วอย่างที่สิบล่ะ
เรากำลังจะพูดถึงอยู่นี่ไง มันต้องมีเงินล้าน
เงินล้าน
ต้องถึงกับเงินล้านเลยเหรอวะ
อย่างเราจะมีปัญญาไปหามาจากที่ไหนวะ
ไม่ยากเราอะทำแล้วนั่นไงอย่างที่สิบเคล็ดลับเงินล้านของเรา
อ๋อ มีแฟนรวย
เฮ้ยไม่ใช่นี่เรากำลังจะพูดถึงการออมหุ้น เราเริ่มแล้วนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้องคนนี้วะ
นี่เราขอแนะนำน้องออมโบรกเกอร์ใกล้บ้านที่แนะนำให้เราออมหุ้น
อุ้ย ซุ่มว่ะ ออมหุ้นแล้ว ออมหัวใจพี่ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คนเนี้ยแฟนเรา
น้องออมมีเพื่อนอีกไหมครับ?